คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เล่ากันง่ายๆ พูดกันง่ายๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ เรื่องอะไรครับ เรื่องปอปลานะครับผม
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับเช้าวันหยุดสบายๆนะครับผมวันนี้คุณชายสายปลาได้รับออเดอร์ด่วนพิเศษนะครับผม อ่าออเดอร์มาเป็นปลาท็อปเกรดเลยนะครับผมของคุณชายสายปลาจำนวนสองคู่นะครับจำนวนสองคู่ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราก็จะแพ็คปลา เพื่อส่งให้กับลูกค้ากันนะครับผม จะมีบรรยากาศขั้นตอนการแพ็คยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามรับชมกันนะครับแล้ววันนี้ผมจะ ถ่ายถ่ายคลิปสวยๆถ่ายถ่ายคลิปปลาสวยๆนะครับผมว่าไอปลาที่มันท็อปเกรดสวยๆเนี่ยมันมันลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆจะได้ได้ชมกันอย่างจุใจเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกันตลอดมานะครับผมแล้วก็ขอให้ติดตามรับชมกันตลอดไปด้วยครับขอให้มีความสุขมากๆในวันหยุด ที่ ถึงนี้นะครับผมโอเคสวัสดีครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นปริมาณน้ำที่เรา จะใส่ลงไปในถุงนะครับผมผมจะมีระดับน้ำบอกไว้แล้วว่า จะให้ระดับน้ำประมาณเท่าไหร่นะครับผมแต่ละถุงก็จะมีปริมาณน้ำเท่ากันนะครับ แล้วก็เราก็จะสะดวกต่อการทำงานด้วยเมื่อเรารู้ว่าแต่ละถุงนั้น อ่าเมื่อเราวัดปริมาณน้ำในแต่ละแก้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำงานได้ ไวมากขึ้นนะครับ เนี่ยผมทำแป๊บเดียวเนี่ยหกถุงละ ขั้นตอนต่อไปก็จะจับน้องปลาลงแล้วนะ เตรียมตัวดูกันนะ นี่ครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ ย่นๆซ้อนสองไว้ก่อนนะครับผม เนี่ยง่ายๆ เดี๋ยวทำให้ดูอีก อีกแก้วหนึ่ง เนี่ยตักมาก็เป๊ะ ใส่ลงไปในถุงอีกใบหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำตามให้เต็ม เรียบร้อยแล้วครับผม ทั้งหมดหกถุงนะครับผม ง่ายมาก อันนี้ผมกำลังเอาน้องปลาเนี่ยลงถุงนะครับ เดี๋ยวจะ sample ให้ดูหนึ่งถุง เห็นแล้วยังขนลุกเลยครับ เพราะว่าสวยมากๆ ต้องจากกันไปแล้วนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ ต้องจากกันแล้วนะครับ โคตรสวยครับ ลูกค้าใจถึงผมก็จัดให้ครับ ต่อเก่งด้วยคนนี้ อันนี้ผมแถมให้สองเลยนะ เพื่อความคุ้มค่า เราก็คิดว่าถ้าเป็นเราสั่งซื้อปลาด้วยราคานี้เราก็ถ้าได้แถมด้วยก็คงจะดีใจมากๆครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับผมลูกค้าสั่งแค่สี่ตัวครับ เอาไปหกเลยครับ สวยๆเลยครับ แบ่งๆกันไปครับผม ความสุขของคนเลี้ยงปลานะครับ เราก็เต็มที่ครับ โอเคเห็นไหมครับ อายกล้องนิดนึงนะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ไม่รู้ชัดไหมอะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้โห อลังการว่ะ อลังการงานเครื่องมาก สุดยอด เดี๋ยวนี้เซียนแล้วครับ แพ็คปลานี่ง่ายมาก ง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงละ อือหือ แน่นเปรี้ย ดูสิครับ สวยมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ก็ตอนนี้ก็เอาน้องปลา ลงถุงครบแล้วทั้งหกถุงนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สวยมาก เสียดายมาก แต่ก็ ตัดใจไปให้ลูกค้านะครับ ดูความสวยสิครับ ดูเครื่องสิครับ อลังการมากนะครับผม ตัดใจไปอย่าไปเสียดายครับผม จริงใจกับลูกค้าย่อมดีที่สุดนะครับ แดงสดมาก กระโดงหางครบเครื่องครบเลย อือหือ น้องๆปลาไปอยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ สีแดงสวยมากๆ สวยมากๆเลยครับ ดูสิครับ ดูสิครับ อ่า อีกตัวหนึ่ง มีทั้งหมดสามตัวนะครับ น้องๆจะเดินทางไปโคราชนะครับ นี่ก็ท็อปเกรดเลยนะครับ อันนี้ท็อปเกรดเลย สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว แพ็คแบบมืออาชีพสุดๆ เดี๋ยวจะลงกล่องแล้วนะครับ ไปโคราชนะครับล็อตนี้ แพ็คเรียบร้อยแล้วครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยเสียดายครับ แต่ก็ต้องตัดใจให้ลูกค้าไปนะครับผม ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราแพ็คกันเสร็จแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับ ขั้นตอนวิธีการการซ้อนถุงสองชั้น บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับผม แล้วปลามันสวยถูกใจเพื่อนๆไหมครับ ก็จะบอกว่าปลาที่มันจะออกมาสวยแบบนี้มันไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆนะครับ มันก็จะมีมูลค่าในตัวของมันนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นมายาก และเมื่อลูกค้าลูกค้าท่านเนี้ยเขาเขาโอเคที่จะรับซื้อ ผมก็ยินดีที่จะปล่อยให้ไปนะครับ เพื่อให้เขาก็มีความสุขกับออเดอร์ที่ได้รับไปนะครับผม ผมก็มีความสุขเหมือนกันนะครับผม โอเค ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ และขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันเช่นเคยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
พระเอกมาถึงแล้วนะครับ top top เลย ตัวนี้ มาดูกันนะครับ แพ็กเกจดีมาก โอ้ ตัวที่หนึ่งโอเคครับ ตัวที่สองโอเคครับ ตัวที่สามโอเคครับ top top เลย การห่อมาสวยมาก โอ้ตัวนี้โอเคนะครับ ตัวนี้ก็โอเคครับ โอเคทั้งหมดนะครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야
พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับผม คุณชายสายปลา
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going.